สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และข่าวที่มี Impact ต่อราคาทองคำในรอบสัปดาห์กันครับ เรามาเริ่มจากภาพรวมกันก่อนครับตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็ มีข่าวตั้งแต่นางเจเน็ตเยเลนครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังออกมาบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีการร้อนแรงที่มากเกินไปครับเขาเลยหนุนให้เฟด มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดความร้อนแรงดังกล่าวครับ ทำให้ ช่วงกลางสัปดาห์ครับ แล้วก็ตัวของดอลลาร์เริ่มมีการแข็งค่าเพิ่มมากขึ้นครับทำให้ราคาทองปรับลดลงไป สู่บริเวณ 1,780 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ แล้วก็ล่าสุดครับ ราคาทองได้มีการ rebound มาอีกครับ เกิดจากตัว bond yield ที่มีการปรับตัวย่อลงครับ จากบริเวณ 1.63% เหลือเพียง 1.55% นั่นเองครับ แล้วก็ล่าสุดครับ เช้าเมื่อวานนี้ครับก็คือตัว SPDR ก็มีการแรงเข้าซื้อครับ จากสัปดาห์นี้ก็รวมๆแล้วประมาณ 2.3 ตันครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าการขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ เป็นครั้งที่ 5 เนี่ยจะสามารถทะลุ แนวต้านสำคัญนี้ได้หรือไม่ครับ ที่ขึ้นไปยืนบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ แต่สิ่งที่แนะนำนะครับก็คือทางเทคนิคแล้วอะ เวลาที่ทองมีการปรับย่อลงมานะครับหากนักลงทุนเข้าไปดูหรือว่าการตี trend line นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวของราคาทองคำมีการปรับย่อลงมาก็จริงครับ แต่ว่า low ของทองคำเนี่ยมีการยกขึ้นเรื่อยๆครับ ฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าจะสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้หรือไม่ครับ แล้วก็อย่างที่ผมกล่าวไปครับว่าช่วงกลางสัปดาห์ครับก็คือเจเน็ตเยเลนครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็มีการประกาศดับร้อนครับ เนื่องจากว่า เศรษฐกิจของสหรัฐได้มีการ ผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นครับ ผ่อนคลายเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ ประชาชนฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้น โดยปัจจุบันนี้ครับ ประชาชนในสหรัฐมีการฉีดวัคซีนไปแล้วราวๆ 30% ของประชากรทั้งหมด ฉะนั้นครับทำให้การที่ไบเดนมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมารวมของไบเดนแล้วราวๆประมาณ 5.3 ล้านล้านดอลลาร์นี่ครับ ทำให้นายเจเน็ตเยเลนครับกลัวเกิดภาวะเงินเฟ้อนั่นเองครับเลยสั่งให้มีการดับร้อนจากภาวะทางเฟดไงครับ แล้วก็ล่าสุดครับก็คือมีการประชุมครับ G7 มีการ ค้านอำนาจทางฝั่งจีนครับ ล่าสุดก็ สหรัฐครับมีการเป็นจัดสุดยอดผู้นำครับ G7 ก็คือมีการร่วมเกี่ยวกับ เยอรมนี อิตาลี และก็ฝรั่งเศสครับ3บิ๊กใหญ่ฝั่งยุโรปเนี่ยเข้ามาครับ เนื่องจากว่า ต้องการค้านอำนาจทางฝั่งของ จีนนั่นเองครับ โดยการประชุม G7 ที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการเรียกร้องเกี่ยวกับฮ่องกงด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นว่าจีนควรให้อิสรภาพในทางฮ่องกงครับ ไม่ว่าจะเป็นทางประชาธิปไตยเอง แล้วก็ล่าสุดครับมีการเข้าไปเอี่ยวเกี่ยวกับ เมียนมารัสเซียและก็ยูเครนนะครับ ที่ปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมารัสเซียหรือว่ายูเครนเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่า G7 จะมีการค้านอำนาจทางฝั่งจีน แล้วก็จะสามารถสำเร็จหรือไม่ครับ ฉะนั้นครับต่อไปครับก็ไปดูตัวของ ค่ำคืนวันนี้ครับว่าช่วงเวลา 19:30 น.ครับมีตัวเลขประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non Farm Payroll นั่นเองครับลุ้นนะครับว่าทองคำจะสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้หรือไม่ครับ แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันครับก็มีประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานครับคาดการณ์อยู่ที่ 5.8% ครับ ปรับลดจากคาดการณ์ครั้งก่อนที่ 6% ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าหาก 2 ตัวเลขนี้ออกมาดีกว่าคาดการณ์ครับก็จะเป็นปัจจัยกดดันใช่ไหมครับแต่ว่าหากออกมาแย่ครับก็จะเป็นปัจจัยที่จะหนุนให้ราคาทองขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้ครับ เน้นหนักนะครับไปที่ตัวของ Non Farm Payroll ครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ 990,000 ตำแหน่งนั่นเองครับต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองอย่างไรต่อราคาทองคำบ้างครับหลังจากที่ครั้งนี้ครับเป็นการขึ้นไปเทสบริเวณ 1,800 เหรียญเนี่ยเป็นรอบที่ 5 นะครับ
ครับ ก็แสดงว่าแนวนั้นมันแข็งแรงอยู่เนาะ ก็ยังไม่น่าจะผ่านได้ง่ายๆนะฮะถ้าไม่มีตัวเลขอะไรที่มัน กระแทก แรงๆอะนะ ทีนี้ ถ้าดูในภาพรวมอ่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะเราจะเห็นว่า ระดับราคาเนี่ยมันยังทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะคือพูดง่ายๆว่าตำแหน่งโลเนี่ยมันยังยกระดับอยู่นะครับแล้วก็ยังอยู่บนบริเวณเส้น trend line แนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย ภาพรวมมันก็ยังมองเป็นในลักษณะที่เป็นปัจจัยบวกอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่ประกาศออกมาแล้วมันก็ ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่า หากมันกดไม่ลงนะฮะหากกดราคาไม่ลงเนี่ย มันก็อาจจะมีแรงผลักดัน จากปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมันจะ พุ่งทำให้ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับนะแต่อะไรก็ตามผมก็ยังมองว่า บริเวณ 1,800 ถึง 1,830 เหรียญเนี่ย มันยังเป็นโซนที่ระดับราคามันน่าจะ ขึ้นไป ทดสอบได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็คงจะต้องอยู่กับตัวเลข ภาคแรงงานในคืนค่ำคืนนี้ด้วยนะครับนะโดยเฉพาะตัวเลขในส่วนของ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับซึ่งถ้าเราดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นลบใช่ไหมครับ นะก็ เราคงจะต้อง ไปติดตามตัวเลขนั้นอีกกันอีกทีหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามนะเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยทางเทคนิคนะครับที่เรา จะ เล่นในช่วง เล่น เก็งกำไรในช่วงเช้าระหว่างวันนะครับกรอบมันจะมีประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวเลขขอโทษนะครับเป็นในส่วนของ กราฟเทคนิคนะครับนะ อันนี้จะเป็นกราฟราย4ชั่วโมงของระดับทองคำนะครับ นะที่เคยบอกว่า ระดับราคาเนี่ยมันยังเคลื่อนตัวนะฮะอยู่เหนือเส้น trend line นะครับนะเส้นแนวโน้มเนี่ยนะครับ เป็นเส้น uptrend นะครับนะดังนั้นเนี่ย มันยัง มีมุมมองที่ยังค่อนข้างจะเป็นบวกอยู่ นะครับนะแล้วก็การ ขายทำกำไรออกมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณ 1,770 เหรียญเนี่ยก็ยังเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับนะแล้วก็ ถ้าจะให้หลุด เส้นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยนะครับ มันควรจะ ลงต่ำกว่า 1,760 เหรียญนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าเคลื่อนตัวต่ำกว่า 1,760 เหรียญหรือ 1,750 เหรียญแล้วเนี่ยสัญญาณขาขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มดูไม่ค่อยดีแล้วนะฮะมันจะเปลี่ยนมุมมองมาเป็นขาลงนะครับแต่อะไรก็ตามนะฮะณปัจจุบันนะครับมันก็ยังเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็ เส้นแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นนะครับนะดังนั้นมุมมองมันเลยค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ กราฟราย day นะครับ กราฟราย day เนี่ยระดับราคาก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือระดับ เส้นค่าเฉลี่ย100วันด้วยนะครับสัญญาณก็ยิ่งมองเป็นบวกนะฮะดังนั้นเนี่ย ใน ช่วงนี้นะครับ ที่เรามีความกังวลอยู่ก็คือในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะฮะใน ตัวเลขในภาคแรงงานนะครับเราจะเห็นว่าที่ผ่านๆมานั้นนะฮะ ตลอดสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมันจะมีตัวเลขที่ ประกาศออกมาเนี่ยตัวเลขค่อนข้างจะดีนะครับคือ ทำ ตัวเลขเนี่ยมันจะส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับนะ มันก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะครับ นะดังนั้น ในเมื่อ ราคามันสามารถที่จะยืนอยู่ในระดับเส้นค่าเฉลี่ย100วันนะครับ เราอย่าเพิ่ง ดีใจนะครับอย่าเพิ่งไปดีใจว่ามันจะขึ้นต่อนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวเลขในคืนวันนี้มันจะเป็นตัว ตัดสินนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลงต่อนะครับขึ้นอยู่กับตัวเลขในค่ำคืนวันนี้นะครับ นะ ถ้า ทางปัจจัยทางเทคนิคนะครับในช่วงเช้านะฮะ กรอบการเล่นเนี่ยเราควรที่จะเล่นที่ระดับราคาเท่าไหร่นะครับนะ บริเวณแนวต้านแรกเนี่ยเรามองแถวๆที่บริเวณ 1,804 เหรียญนะครับไปจนถึง 1,814 เหรียญ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับนะ มันจะเป็นเส้น support เดิมนะครับก่อนหน้านี้นะครับและตอนนี้มันจะเป็นแนวต้านนะครับดังนั้นบริเวณดังกล่าวเนี่ย ก็คิดว่ายังเป็น แนวที่ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับนะคงยังไม่น่าจะผ่านได้ง่ายนะครับ 1,814 เหรียญนะฮะในขณะที่แนวรับนะครับก็ มอง 1,770 ถึง 1,760 เหรียญก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับอันนี้จะเป็นกรอบการเล่นในช่วงเช้านะครับ นะก็คงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบนี้ไปนะครับแล้วก็ คงจะไปลุ้นตัวเลขกันในค่ำคืน วันศุกร์กันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูกรอบแนวรับกับแนวต้านของทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 นะครับ แนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,650 บาทไปจนถึง 26,800 บาทนะครับในขณะที่แนวรับเนี่ยแนวรับก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,150 บาทไปจนถึง 26,000 บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับทองคำ 96.5 นะครับ นะ หากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเราคงจะต้องมาติดตาม ทิศทางและก็แนวโน้ม กันใน ช่วงสัปดาห์หน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวฝากคุณจรันทรด้วยนะครับดูว่า ตัวเลข แรงงานตัวเลขในภาคแรงงานในคืนนี้นะฮะ จากการคาดการณ์เนี่ยจะมีมุมมองที่เป็นบวกหรือลบกันนะครับฝากคุณจรันทรด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับค่ำคืนนี้ครับย้ำกันอีกรอบครับช่วงเวลา 19:30 น.ครับก็คือมีประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร Non Farm Payroll ครับคาดการไว้สูงทีเดียวครับที่ 990,000 ตำแหน่งครับแล้วก็ตัวเลขที่2ก็คือตัวเลขอัตราการว่างงานครับคาดการอยู่ที่ 5.8 การปรับคาดการณ์นี้ลดลงอยู่ที่ 0.2 นั่นเองครับโดยก่อนหน้าคาดการณ์อยู่ที่ 6% ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าทั้ง2ตัวเลขนี้ครับ จะเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้หรือไม่ครับหากตัวเลขออกมาน้อยกว่าคาดการณ์ครับสำหรับตัว Non Farm Payroll ครับแล้วก็ตัวเลข อัตราการว่างงานที่สูงกว่าคาดการณ์นั่นเองครับจะเป็นตัวผลักดันให้ราคาทองคำขึ้นมาทดสอบครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ